เฮ้ยชายเกิลใช่เมืองนี้แน่เหรอที่เธอจะมาซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตน่ะ
ไม่ค่อยมั่นใจแฮะไม่รู้เราเลี้ยวผิดเลี้ยวถูกตอนไหนหรือเปล่าน่ะ
สอดส่องดูสิหันซ้ายหันขวาดูสิ
เอะมองซ้ายมอง
ชัวร์ไหมเนี่ย
ขวามองซ้ายมองขวา
นี่มันเช้าตรู่แล้วนะเนี่ยขับวนไปวนมาหลายรอบแล้วเนี่ย
เออ
เฮ้
มัน
ยบันนี่หิวข้าวแล้วนะ
เฮ้ย งั้นไปหาอะไรกินก่อนก็ได้แต่ว่าฉัน ไม่เคยมาเมืองนี้เหมือนกันน่ะ
แต่มันดูร้างมากเลยนะชายเกิลไม่มีคนเลยลองมองไปตามตรอกซอกซอยดูสิ ไฟเขียวแล้วไฟเขียวแล้ว
เออไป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 แต่ไฟเขียวไฟแดงใช้ได้อยู่ฉันว่า
นี่ไงซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ขวามือน่ะ
เอางั้นลง
ใช่ไหมตรงนี้ไหมที่เธอจะมาซื้อของน่ะ
เออ เอ๊ะมันดูร้างไปหมดแล้วนะหรือว่าเออที่ฉันดูในอินเทอร์เน็ตใน ตอนนั้นเขาโพสต์เมื่อสี่ห้าปีที่แล้วน่ะ
ปั๊มน้ำมันก็ ร้างมากเลยชายเกิล
เอออย่าบอกนะว่ามันต้องเกิดเหตุอะไรสักอย่างกับเมืองนี้แน่ๆเลยนะเมื่อห้าปีที่แล้ว
ห้าปีที่แล้วเกิดอะไรขึ้นเหรอ
อ่ะไม่รู้เหมือนกันน่ะ
อ่าแล้วทำไมถึงมีตัวเลขห้าปีมาน่ะ
เขาบอกว่าเมืองเนี้ยมีของแต่ว่าเป็นข้อมูลเมื่อห้าปีที่แล้วน่ะ
อ๋อนี่ไงซูเปอร์มาร์เก็ตน่ะนมขายสองบาทต่อหนึ่งแกลลอน
เอ้ลง เออถูกมาก
ขนมปังขายอุ้ยซื้อสองฟรีหนึ่งชายเกิลหาที่จอดเลย
งั้นลงลงลงแต่ว่ามันดูร้างมากเลยนะบางเอ่อแต่ว่าเอ่อบางทีโอ้โอ้
นั่นสิ ลองดูสิ โอ้โห
เออ
ไฟก็แสงก็ไม่ค่อยมีน่ะมันเมืองซอมบี้ปะเนี่ย
คงไม่หรอกนะแต่ไม่รู้เหมือนกันนะ
ฮัลโหล มืดมากเลยชายเกิลบันนี่ไม่กล้าเข้าไปหรอกใครกล้าเข้าก็ ก็แล้วแต่คนนั้นแต่บันนี่
ลอง ไงเคาะให้มันแตกอะ
โอ้ชายเกิลเธอปล้น
ไม่ฉันฉันก็
ชายเกิลเธออย่าใช้นิสัยแบบนี้สิบันนี่ไม่ชอบเลยนะทำตัวอย่างนี้มันไม่โอเคมันไม่น่ารักเลยเข้าใจไหม
ไอ เราต้องทำยังไง
หาทางเข้าสิ
นี่ไงฉันก็เปิดทางเข้าให้แล้วนี่ก็เข้าสิ
มันไม่ถูกต้องชายเกิลมันเป็นอสังหาริมทรัพย์มันเป็นเคหสถานเดี๋ยวเธอจะโดนข้อหาลักขโมยนะเนี่ยสองคนเดี๋ยวเจอข้อหาลักทรัพย์นะ
เอ้ เอ ก็
Save Forest
หาทางเข้าทางอื่นก็ได้
ว่าแต่ทางเข้าอยู่ไหน หรือทางเข้าอยู่ใต้ดินนะชายเกิลไม่น่าใช่นี่มัน นี่มันสถานีรถไฟ โอ้หมอกเยอะมากเลย ที่มันล็อกแค่ชายเกิลเข้าไม่ได้น่ะหรือว่าเรารอให้มันเปิดก่อน
เธอยังคิดว่ามันจะเปิดอีกเหรอ
อุ้ยแต่ไข่ขายบาทเดียวเองนะเก้าสิบเก้าเซนต์
ง่ายไหนบันนี่เธอบอกกับฉันว่ายังไง
มันแตกอยู่แล้วชายเกิลเธอไม่เห็นเหรอเมื่อกี้น่ะ ไม่ได้กระโดดเข้ามาก็คือมันแตกแล้วน่ะ ใช่ไหมทุกคน ใช่
เออเออ
เข้ามาสำรวจดีกว่า
จะบอกว่าเธอทำอย่างนี้ได้ยังไง
โอ้ชายเกิลช็อกโกแลตมีช็อกโกแลต
ปิด
ช็อกโกแลต
ว้าว
โอ้ยยัง
ตู้นี้ยังใช้ได้
หิวข้าวต้องกินข้าวเช้าเช้านี้ต้องนี่กด
กองทัพต้องเดินด้วยท้องยำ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 
กินไม่ทันเฮ้
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยรู้สึกอิ่มขึ้นมาทันที
แต่เหมือนมันจะเจ๊งแล้วนะชายเกิลอุ้ยมีน้ำด้วยกดน้ำก่อนดูสิน้ำยังออกไหม
น่าจะยำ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 ซ่า
โอ้แต่แผนกของต่างๆไม่มีแล้วเนี่ยเบเกอรี่ก็ไม่มีไหนบอกซื้อสองแสนหนึ่งไง ไม่มีอะไรเฮ้ยบันนี่ลุ้นมากเลยอะชายเกิลมันน่ากลัวมันหลอนมากเลยในนี้ โอ้
เอ้ย
บันนี่เจอเฮ้ยเจอแบตเตอรี่ด้วย ฉันขอดูสิ มีอะไรบ้าง
แบตเตอรี่เหรอ ไหนไหนไหนลองหยิบเดี๋ยวฉันจะลอง
นี่ไง
เอ้ย
ชายเกิลเธอได้อะไรน่ะ
เอ้ย อาจจะเป็นไฟฉาย
ตะกร้าในตะกร้าอยู่ในนี้ เฮ้ยนี่ไง
เอาเธอได้อะไรมา
ปืนด้วยมีเอ้ยทำไมแปลกแฮะ ในร้านแบบนี้ทำไมถึงมีอาวุธสงครามอยู่น่ะ
ใช่ก็ว่านะต้องมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
เหตุอาการคืออะไรเหรอ
ใช่หมายถึงเหตุการณ์น่ะ
ตายแล้วออกทางประตูไหนนี่ประตูออกอยู่ตรงนี้แน่เลย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเธอนะบอกให้ฉันไม่ทำแต่ว่าเธอจอดทุกอย่างหมดแล้ว
เอ๊ะบัดดี้จำได้ว่ารถจอดไว้ตรงนี้นะ
นี่รถจอดอยู่ตรงนี้อ่ะ เอ๊ะ
อ้าวรถหาย
รถหายไปไหนนะโอ้ตายแล้วรถถูกปล้น
ยังไง
ฉันก็ว่าเมืองนี้มันต้องมีโจร
จริงด้วยชายเกิลก็ว่าทำไมมันถึงดูหลอนๆต้องมีโจรแน่นอนเลยเดินหารถดีกว่า
โจรต้องดักซุ่มอยู่แน่ๆเลยนะ
ใช่บัดดี้ก็คิดอย่างนั้นหารถกัน
เดินตามหาให้ตายเถอะถ้าไม่มีรถขึ้นมาเรากลับไม่ได้นะ
ใช่รถเราไม่นั่นอ่ะ นี่คันสีขาวคันสีขาวไม่ใช่แฮะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ขึ้นได้ไหมเอ๊ะทำไมมีรถ มีรถสงครามอยู่ในที่แบบนี้ด้วยน่ะ
หวังว่าเราคงไม่เจออะไรที่แบบน่ากลัวนะ
ทำไงดีอะชายเกิลถ้าไม่มีรถฉันว่าเรา ขึ้นรถไฟกลับดีกว่าเมืองนี้มันแปลกๆน่ากลัวมากเลยน่ะ
เมื่อตะกี้เธอเจอทางลงรถไฟอยู่นี่
นี่ไงตรงนี้ทางรถไฟ เราไปรอรถไฟดีกว่า
ยังชั่วอย่างน้อยก็กลับได้อยู่บ้างน่ะ
ใช่ ใช่อย่างน้อยก็มีที่รอรถไฟนะ โอเคงั้นเดี๋ยวนั่งรอรถไฟกันตรงนี้ดีกว่า
โอเค
อ้าผ่านไปได้อ๋อคนละชานชาลากัน
อ่ะ คนละฝั่งคนละฝั่ง
โอเคโอเคเดี๋ยวรอต่อไปนะเฮ้ยชายก็จะได้ยินเสียงรถไฟแล้ว
ฉันได้ยินฉันได้ยินเหมือนกันฉันว่ามันน่าจะใกล้แล้วแหละเราจะได้กลับบ้านเย้
โอ้
เออ โอ้เอ๊ะ
เราโดนกระแทกแฮะชายเกิล
นั่นน่ะสิฉันรู้สึกว่าขนาดเราอยู่บนชานชาลาแล้วมันกระแทกได้ยังไงมันมี
นั่นนะสิให้ตายเลยโอ้ชายเกิลเธอพอพอจะลุกไหวไหมเนี่ย
อ๋อ ฉัน เอ่อ พอจะลุกไหวอยู่อ๋อฉันรู้แล้วนี่ไงเป็นเหตุผลที่เขาให้แบบว่าต้องยืนห่างจากชานชาลาจากขอบเยอะ
โอ้แต่ฉันยืนบนที่นั่งเลยนะ เฮ้ยชายเกิลฟื้นแล้วเหรอ
ๆเออเออ ฟื้นแล้วเธอก็ฟื้นแล้วเหรอ
โอ้ยรถไฟเอ๊ะว่าแต่รถไฟนี้มันแปลกๆนะปกติขบวนที่วิ่งผ่านอย่างคันนี้เป็นขบวนรถไฟฟ้าแต่คันนี้มัน
ทำ เอะเป็นรถไฟถ่านหินน่ะ
ชื่ออะไรนะ Dutch Last
โดกลาส
อโดกลาสเฮ้ยฉันไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ
เออก็ได้อยู่
เราจะขึ้นคันนี้ไปได้ไหมเนี่ยไม่มีคนขับด้วยว่าแต่มันมาได้ยังไงนะอ้ายรถไฟมา
กระโดด เออ อ่ะแต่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 โดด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 
โดดโดดขึ้นโดดขึ้นโอเคโอเค
โอ้ย
เอ้ยรถไฟคันนั้นหายไปแล้วชายเกิล
โอ้โอ้มาเฮ้ยเอ๊ะฉันแอบเห็นแสงเอ้ย
เฮ้ยมันโดนชนน่ะวิ่งไปดูสิ
รถไฟชนกัน
แล้ว แล้วไม่จอดให้เราด้วยนะเมื่อตะกี้น่ะ
โอ้โอ้ไปไหนแล้ววะ
เอ้ยเอ้ยเป็นเงาตะคุ่มโอ้
โอ้ ถอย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 
ย ถอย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 ชายเกิล
ส่องเข้าไปสิ ส่องไฟ
ว้ายหนีแล้ว
ว้า ย
ชายเกิลเธอต้องรอด
เย้
ฉันว่าแล้วเมืองนี้มันต้องมีอะไรแปลกๆถึงไม่มีคนอยู่ในเมืองนี้เลยนะ
ย ในที่สุดเราก็เจอแล้ว
ว้ายชายเกิล้แล้ว
เอ ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปทางไหนไปทางไหนต่อ
เฮ้ย หอบหอบเดี๋ยวดิพักก่อนสิใจเย็น
โอ้ ยฉันเหนื่อยมาก
โอ้ยตายแต่วันนี้ก็เหนื่อยว่าจะไปทางไหนดิเออเออวิ่ง
เอาบันนี้ฉันว่าฉันว่าไปทางรถตรงนู้นนะ
เออไปก่อนไปก่อนไปก่อน ไปทางนี้ทางนี้ชายเกิลมาเร็ว
คนละทาง เอาไปไปไปทางนี้ก็ได้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยให้ใช้เข้าเสียงอะไรน่ะ
เสียงอะไร
กระจกแตกนี่
เออ เออมุมนั้น
อะไรอะ
เต็มสองตามันตามขึ้นมาแล้ว
ว้าย ออกอีแป๊บจะแตกรถไฟมาวิ่งบนบกชายเกิล
เย้ยรถไฟไม่วิ่งที่รางมันวิ่งบนถน
ว้ายหนีเร็วหนีเข้าเขาวงกต
น น้อยติดติดติดขอบ เออบันนี่ฉันว่า เราคงจะไม่ได้กลับบ้านแล้วแหละ
เออฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละไปหนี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 โอ้ยให้ตายเถอะ
ไอ้อุโมงค์นี้ที่เรา
ที่เรามาไง
ขับ ใช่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 เออว่าแต่
โอ้ยใจตายแล้วชายเกิลเฮ้ยตอนเรามามันไม่ได้กั้นอย่างนี้สิ
นั่นน่ะสินี่มันทำไงดีนะ
ทำไงดีน่ะดูมันจ่อปาก
กลาย
ทางแล้ว
มันกลายเป็นอุโมงค์ตันเฉ
ว้าย
ย
นี่สินะคือสาเหตุที่เมืองร้างน่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์